ย่างก็ยากนอนก็ยากนะครับตอนนี้ที่ผมพูดถึงว่าตาปิดพี่น้องผมให้เบิ้งนะครับ ตาข้างพี่ปิดแล้วพี่น้องนะครับบวมปิดเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาติดตามนะครับในเรื่องของโรคลัมปีสกินนะครับ เดี๋ยว ไปพาพี่น้องไปเบิ่งงัวมื้อนี้ผมก็มาอยู่ นะครับคอกที่เพิ่นมีการติดโรคนะครับผมลัมปีสกินนะครับเกษตรกรเพิ่นลำบากจังไดมื้อนี้เดี๋ยวไปสอบถามนะครับไปพูดคุยนำกันแล้วก็มาเอาแนวทางเด้อพี่น้องนะครับสำหรับผู้ยังบ่ทันได้ติดโรคหรือผู้กำลังสงสัย เดี๋ยวมาพูดคุยประสบการณ์ตรงกับผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเราเพิ่น ประสบพบเจอกับตัวเองกับโรคลัมปีสกินนะครับผม เดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของเพิ่นเลยนะครับผม ให้คุณแม่แนะนำตัวจังหน่อยนะครับผม
จ้าท้องใสเบญจรูนจ้า
คุณแม่ท้องใสนะครับ งัวจักตัวครับคุณแม่อยู่คอก
หัวหาโต
ติดลัมปีสกินไปจักตัวเนาะครับคุณแม่
สองโต
สองตัวเนาะนะครับสองตัว
จ้า
นะครับเดี๋ยวถ่ายๆคลิปแล้วเข้ามาสรุปเนื้อหากันนะครับวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกับคุณแม่เพิ่นสกอนนะครับอาการติดตอนแรกเนี่ยคุณแม่สังเกตเห็นเป็นอาการจังไดเนาะคุณแม่
เป็นตุ้มมาแล้ว
เป็นตุ่มเนาะหลายบ่ตอนแรก
7-8 ตุ้มหมดแล้วตัวแม่มัน
7-8 ตุ่มนะครับตัวไหนเป็นก้อนคุณแม่
ตัวแม่
แม่มันเนาะ
แม่น
นะครับแม่เป็นก้อนนะครับ รักษาจักมือจังล่ามมาหาลูก
อุ้ยเป็นอาทิตย์พู้นแล้ว
แม่เป็นก้อนหนึ่งอาทิตย์เนาะนะลูกก็จังรับเชื้อมาเนาะ
แม่นรับเสียลงมาหาลูก
อ๋อรับเชื้อลงมาหาลูกคือลูกกินนมนะครับลูกตัวผู้เด้อพี่น้อง
ลูกกินนมตัวผู้
นะครับเอา นี่ครับพี่น้องสังเกตนะครับแรกๆเป็น 2-3 ตุ่มเนาะคุณแม่เนาะ 2-3 ตุ่มแม่ก้อนเนาะ ลูกเดี๋ยวบัดนี้สังเกตว่าลูกเป็นตอนใด นับเห็นตุ่มขึ้นโดนปะ จะ
เห็น
คือตุ่มมันขึ้นรวดเดียวเลยหรือว่าค่อยๆขึ้น
ค่อยๆขึ้นมันสิขึ้นอยู่สามตุ่มยามมื้อนั้นยามมื้อเช้าขึ้นสามตุ่มฮอดมื้อสองมื้อนั้นมันก็ค่อยพือออกไป
อ๋อก็คือแม่เป็นมาเกือบอาทิตย์เราจังขามมาหาลูกเนาะ
แม่น แม่น
เอานะครับงัวคุณแม่เพิ่นมีทั้งเบิดอยู่นี่
ห้า
5 ตัวนะครับติด2 ตัวนะครับเอาเบิ่งอาการนะครับลูกเป็นงัวผู้แล้วจะจักเดือนแล้วแม่ลูกเพิ่น
3 เดือนกว่าแล้ว
3 เดือนกว่าแล้วครับพี่น้องนะครับ3 เดือนกว่า นะครับอาการนี่ถือว่าหนักอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมมาเบิ่งนะครับ ก็ถือว่าตุ้มเต็มโตนะครับเป็นตุ้มขึ้นเต็มโตเป็นพื้นครับอาการเริ่มแรกขึ้นตุ้มนี่แล้วไข่มันคือเป็นอาการจังได
แต่ที่แรกบ่ทันละไข่เด้
บ่ทันได้ไข่เนาะ
แต่ว่าตุ่มหลายมามันจังมาไข่
อ๋อตุ้มขึ้นหลายจังเริ่มไข่เนาะ
แม่น
จังเริ่มไข่นะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็บวมครับพี่น้องหูบวมหน้าบวมตาปิดไปข้างนึงครับพี่น้อง
บวมหน้าบวม
แม่เพิ่นดีขึ้นแล้วเนาะ
แม่ดีขึ้นแล้วอยากหายแล้ว
รักษานะครับแม่ขึ้นตุ้มหน่อยๆพี่น้องเบิ้งครับตุ้มขึ้นหน่อยๆนึงพี่น้องเบิ้ง นะครับประมาณนับตุ้มได้นะครับประมาณ 10-20 ตุ้มนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็หัวตุ้มก็แตกแล้ว นะครับแม่เพิ่นเป็นลูกกระทบนะครับ
จับจุดแล้ว
ลูกตัวผู้ตัวนี้เป็นลูกของ YZ116 พี่น้องนะครับลูกบามันนะครับลูกบามัน เบิ่งครับตุ่มขึ้นผมว่ามันถูกลูกขุมขนนะพี่น้อง
<laughs> ใครยังดึงเหรอ
เอาครับย่างก็ยากนอนก็ยากนะครับตอนนี้ที่ผมพูดถึงว่าตาปิดพี่น้องผมให้เบิ่งนะครับ ตาข้างพี่ปิดแล้วพี่น้องนะครับบวมปิดเลยนะครับ จักมือเราคุณแม่เพิ่นเป็นมานี่ปูน้อย
ว่าแม่นสิอาทิตย์สิเข้า2 อาทิตย์แล้วนี่
เข่า2 อาทิตย์ฉีดยา2 มือเนาะ2 มือเทือนะครับ
2 มื้อเทื่อ3 มื้อเทื่อ
เอานะครับ
เทื่อละ3 เข็ม
เทือละ3 เข็มเข็มละ300
เข็มละ300
เอานะครับแม่ลูก
เข็มละ100
เอาเข็มละ100 3 เข็มกับ300 นี่ครับพี่น้อง
3 เข็มก็ 300
นี่ครับรายจ่ายที่คุณแม่ต้องเสียไปรักษามา2 อาทิตย์ทั้งแม่ลูกคู่นี่เบิดเงินนี่ผมว่า
4,000 กว่าแล้ว
อ๋อ3,000 4,000แล้วเนาะ นะครับเพราะว่าบางช่วงที่ไข่นักอีหลีก็ต้อง มาสีทุกมือเนาะ
มาสีทุกมือล่ะ
ช่วงเพิ่นไข่คักๆนะครับเบิ้งพี่น้อง เบิ้งตุ่ม เจ็บปวดครับพี่น้องหนังแข็งปักเลยนะครับผมเอามือลูบเบิ้งนี่หนังแข็งเลย นะครับตุ่มเป็นด่านคือจะเงินเหรียญบาทเหรียญ10นี่แหละครับ เนี่ยขนาดไส้ของตุ่มนะครับลงไปหอดขาครับพี่น้อง
หอดไข่หำพุ่น
เอานะครับไข่กับแม่นเนาะ นะครับ
พุ่นล่ะไข่หำแม่ตัว
เบิ้งครับเบิ้งตาข้างขวาครับพี่น้องปิดเลยนะครับตาข้างขวานี่คือปิดเลยนะครับ เอา เป็นจังไดแม่งัวเจ็บงัวป่วยโรคนี่เคยพอจักเทียปะ
บ่แล้วบ่เคยพ้อเนาะห้องก็สิพ้อนี่แล้ว
บ่เคยพอจักเทียเนาะ ตะกี้ปากเท้าเปื่อยตะกี้กับพ่ออยู่เนาะ
พ้ออยู่ตะกี้
แต่ว่าบ่หนักจังซี่เนาะ
บ่หนักบ่มีไปแบบนี้บ่มีโรคแบบนี้มีแต่ปากเท้าเปื่อยธรรมดาแล้วก็ฉีดยาน่ะก็หายไปเนาะ
ฉีดวัคซีนเนาะ
ฉีดวัคซีน
มีปศุสัตว์ออกมาฉีดวัคซีนให้ฟรี
แม่น
นะครับเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งตาข้างพี่เบิ่งครับพี่น้องปิดเลยนะครับเบิ่งตาข้างนะครับ แทบจะปิดนะครับมีโอกาสสิตาบอดได้นะเพราะผมเห็นหลายตัว นะครับบางข้อก็คือตาบอดข้างหนึงไปเลยนะครับถ้าบวมแล้วก็แตกอักเสบหรือว่ามีหนองนะครับมีอาการอักเสบนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่ง <coughs> เอานะครับ กินไม่ได้ได้ข่าวว่ากินไม่ได้เนาะมารับเลยบ่แม่
ว้ายกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับ
<laughs>
ใจสิขาดน้ำงัว
เอานะครับ ย่านเพราะว่าเพิ่นมีอันแม่ลูกคู่น้อยอยู่เนาะเพิ่งคลอดได้อาทิตย์หนึงคู่นะเพิ่นก็ย่านมันติดแต่ว่าก็ผ่านมาอาทิตย์หนึงก็ยังบ่มีอาการเนาะ
บ่
บ่ติดนะครับตัวนั้น เบิ่งครับนี่แหละครับความ
เบิ่งมันกินน้ำตัว
ลำบากของเกษตรกรเฮาผู้เพิ่นสูญเสียตอนนี้ โอกาสสูญเสียนี่มีสูงครับพี่น้องนะครับตอนนี้ข้อกับโค่นหูข้างขวานี่บวมครับหน้าบวม นะครับตอนนี้ก็ ยังกินน้ำกินนมน้ำแม่เลยแต่ว่าบ่กินหญ้าบ่กินเฟี้ยงเนาะ
ก็
กินบ่
กินกับยับอยู่เฟียงกันมันก็ดึงกินกินหน่อยๆ
กินหน่อยๆอยู่เนาะ นะครับก็ถือว่า ให้ยาเขาเรียกว่าให้ยา รักษาอาการไว้เนาะสำหรับเกษตรกรบางคนที่บ่มีความรู้นะครับปล่อยให้เป็นหนักๆบ่ได้ให้ยาก็เสียชีวิตไปนะครับในช่วงอายุนี้แหละครับพี่น้อง เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนแล้วเล่านี่นะครับไปถึง8เดือนนี่มีโอกาสเสียชีวิตสูง นะครับตอนนี้รายจ่ายของคุณแม่ใสเพิ่นท้องใสเพิ่นก็ว่าเกือบ 3-4 พันแล้วรักษางัวคู่แม่ลูกนะครับ แล้วบัดที่นี่ผมถามอีกอย่างนึงคืออยู่ในคอก ตัวอื่นมีอาการบ่ ติดบ่
คอกใดคอก
คอกเฮาเองเนี่ยตัวที่เหลืออีก3ตัว
กูบ่ทันเห็นติดเดะล่ะ
บ่ทันได้เห็นติดเนาะแสดงว่าผมว่างว่าอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของแต่ละตัวเนาะ นะครับถ้าติดแล้วนะครับในคอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่นำกันบ่ได้แยกออกจากกันนี่เนาะ
บ่ได้แยกไปเป็นหูหลูดโลดแล้ว
ตอน ไปนำกันเนาะ
ไปนำกันนอนนำกัน
ไปนำกันนอนนำกัน
ไปซื้ อยามาฆ่าเชื้อในคอกในหยังมัน
ตอนนี้เฮ็ดหยังเนี่ยกับคอกตอนนี้ซื้อยามาฆ่าเชื้อ
ซื้อยามาฆ่าเชื้อฉีด
ฆ่าแมง
แมงต่างๆแมงนั่นแมงนี่
ฉีดทุกมื้อปะ
ฉีดทุกมื้อ หัวออกมานี่ฉีดเลย
อ๋อฉีดไล่
ฉีดออกนี้เลย
ดีปะครับยาไล่ตรงนี้
ดีตัวเนาะ
อ๋อพวกยุงพวกหยังกับบ่หลายเนาะ
ตาย ทันทีเลยคันถือตายทันทีเลย
นะครับอันนี้เราก็ใส่
พวกแมงสาบแมงนั่นแมงนี่ยุงหยังอย่างต่างๆนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
ประเภทแมงนี่ตายหมดแดงหมดนี่เรียบร้อย
ครับผมอันนี้คือสำหรับฉีดป้องกันเด้อพี่น้องสำหรับตัวเป็นก็รักษาไปนะครับตัวติดกับป้องกันนะครับตัวนี้ก็เร็วๆนี้วัคซีนก็คือสิมานะพี่น้องนะครับแต่สำหรับตัวติดเชื้อแล้วฉีดวัคซีนมาได้เด้อพี่น้อง ฉีดได้เฉพาะตัวยังบ่ทันได้ติดนะครับสำหรับวัคซีนไปติดนี่ก็ต้องรักษาไปตามอาการนะครับค่ารักษาก็แพงพอสมควรนะครับถ้าอาการหนักต้องฉีดแทบจะมือเว้นมือ2มือ
อันนี้มา
เพราะบางทีก็2มือฉีด นะครับ2เข็ม3เข็มรักษาตามอาการลดไข้แก้อักเสบแก้แพ้นะครับระยะแรกคันฉีดแก้แพ้ท่านก็สิตัวใดบ่แพ้นักก็เอาอยู่ตัวบ่แพ้นักก็เป็นอาการสิล่ะพี่น้อง ซึมน้ำมูกไหลนะครับ ยืนขาแข็งบ่ได้รับได้นอนงัวบางตัวตัวนี้ 3-4 มื้อก็บ่นอนนะครับเอาไปพาไปเบิ่งอาการตัวอื่นนะคุณแม่นะครับตัวอื่นของขอกเพิ่น นะครับอันนี้งัวทองนะพี่น้องนะครับงัวทองเพิ่นเล่ากับย่านอยู่แล้วนอนบ่หลับเพราะงัวเล่ามีงัวทองแล้วก็มีงัวน้อยเพิ่ง สิขวาดมาได้อาทิตย์นึงเนาะ
หัวท้อง
เอาไล่ขึ้นในเบิ่งนะคุณแม่ตัวนี้
จอยลุก
เร็วๆเร็วๆนะครับ เพิ่นงัวเพิ่นซื้อจอยนะครับ เอาผ้ามาอัปเดตนะครับพี่น้องอาการเป็นจังไดนะครับลัมปีสกินเดี๋ยวนี้ถ้าผมก็อยู่ทางอำเภอโพชัยพี่น้องอำเภอโพชัย
ลุกกันนะ
นะครับอันนี้ก็ เบิ่งครับตัวนี้ก็เป็นงัวทองนะครับแต่ถือว่าโชคดีงัวทองของคุณแม่เพิ่น บ่ติดโรคครับตัวนี้นะครับออกไข่ใหญ่นะครับ ตัวนี้เพิ่นว่าท้องสติงเล่5 เดือนแล้วนะครับ สูงใหญ่หนานะครับ ตัวนี้บ่ติดนะครับ2 อาทิตย์แล้วนะครับบ่มีอาการ ก็อยู่ในความป้องกันตัวติดกับบ่ติดแทงว่าตัวนี้ภูมิคุ้มกันดีนะครับเป็นงัวท้อง5 เดือนสติงเล่ นะครับ เนี่ยผลผลิตจากเกษตรกรเฮาเนาะเลี้ยงงัวมากกะ อาชีพหลักก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเป็นแม่บ้านเลี้ยงงัวนี่เนาะแม่เนาะ
แม่บ้านเลี้ยงงัวอย่างเดียว
เอานะครับความหวังก็อยู่ที่งัวนะครับก็เกิดถ้าเกิดมีการสูญเสียเกิดขึ้นอันนี้งัวน้อยเพิ่งคลอดได้อาทิตย์นึงอาทิตย์กว่าๆนะครับอาทิตย์กว่าๆนะครับ นี่กับตัวนี้แม่เป็นสาย แดงกาฬสินธุ์เนาะ
เลี้ยงกสินแม่มันน่ะ
แม่เป็นสายแดงกาฬสินธุ์ลูกเป็นลูกบรามันนะครับสติงเล่201นะครับ ลูกตัวผู้นะพี่น้องนะครับตัวนี้บ่ติดนะครับเราก็เฝ้าดูอาการอยู่แต่ก็บ่ได้แยกนะครับผมน่าจะภูมิคุ้มกันดีอยู่นะครับบ่ติดก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณแม่เพิ่นนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ก็ ถ้าโดยสรุปเนาะจะว่าไปแล้วก็คือตัวที่ภูมิคุ้มกันดีมันก็ติดเนาะตัว ภูมิคุ้มกันบ่ดีก็อาจจะรับเชื้อเข้าไปอาจจะอาการหนักเนาะตายจากตัวแล้วในหมู่บ้านนี่
ตายตัวหนึ่งแล้ว
อยู่บ้านตายตัวนึงแล้วเนาะในหมู่บ้านนี่เนาะงัวน้อย
งัวน้อยน่ะตายแล้ว
ตอนนี้เฉียดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในคอกสมมุติว่าในบ้านในหมู่บ้านของคุณแม่มีจัก50คอกติดไปจักคอกแล้ว
อู้แทบจะ ติดไหลแล้วเด้
เอาสมมุติว่าบ้านนี้มี50คอกนี่ติดประมาณจักคอก
มัน สิไปครึ่งๆพุ่นล่ะอยู่นี่
อ๋อประมาณ 50-60% เนาะ
3
ติด lumpy skin
50-60% นี่แหละ
เอานะครับ
วางสิล่ะ
อันนี้คืออาการของโรคนะครับผู้เลี้ยงงัวเพิ่นก็นอนบ่หลับแล้วพี่น้องอาการหนักนะครับย่านสูญเสียงัวของเพิ่นเนี่ยผมก็ ได้ข่าวมากก็เลยมาเบิ่งนะครับผมคอกที่ผมก็เคยมาเล่นนำเพิ่นประจำนะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องแล้วสำหรับผู้มีอาการนะครับผม สงสัยนะครับก็คือของคุณแม่เพิ่นว่าเนาะ เห็นตุ่ม 2-3 ตุ่มนี่เดาได้เลยเนาะแม่เนาะ
เดาได้เลยแล้ว
เอา 2-3 ตุ่มนี่เดาอาการได้เลย
เฝ้าพบหมอมาโลดแล้ว
<laughs> ฝ้าวเอิ้นหมอมาครับพี่น้องครับผู้ใดรักษาบ่เป็นครับผู้ใด รักษาได้ก็ ครับหายามาฉีดเองค่ะถ้าหมอบ่ทันก็ รักษางัวเจ้าของก็บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้องนะครับแต่ว่าเอาชัวร์ๆก็คือให้หมอเพิ่นมาเบิ่งอาการประเมินอาการซะก่อนนะครับถ้าอาการหนักก็ต้องฉีดนะครับ จังตัวนี้แม่ของเพิ่นเป็นที่แรกนี่ขาบวมเลยเนาะแม่เนาะ
ขาบวมแล้ว
ขาบวมนะครับขาหน้าขาหลังบวมนะครับตอนนี้กีบก็ น่าจะเป็นแผลนะครับผมสังเกตเบื้องด้านล่าง น่าจะมีหนอนนะครับเป็นแผลนะครับ นี่นะครับพี่น้องด้านล่าง มันเป็นแผลเลยครับทั้งล่างน่าจะมีหนอนอ่ะ
มันเด้อนั่นล่ะ
เอานะครับกีบล่างขาหลังพี่น้องเบิ้งครับ
มาแล้วเอายาใส่ให้มันอยู่
ไข่ใหญ่เลยครับพี่น้องเห็นป่ะขาหลังข้างล่างเป็นหนอนเป็นแตกแล้วพี่น้องนะครับ
มันแตกตัว
โอ้แมงวันเต็มเลยครับพี่น้อง เอานะครับเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียท่านที่ติดตามนะครับที่เป็นประสบกับปัญหากับไวรัสลัมปีสกินนะครับการระบาดหนักอยู่ภาคอีสานตอนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหนักกว่าปากเท้าเปื่อยปีที่แล้วที่ผมเคยติดตามข่าวมานะครับการสูญเสียของพี่น้องที่ทักเข้ามาในเพจหรือว่าโพสต์เข้ามาในเพจลูกข้าวเหนียวเสียอีสานนะครับส่งข่าวเข้ามา สูญเสียนะครับ บางคนลาออกจากงานมาลงทุนนะครับเงินที่ลงทุนก็คือเงินก้อนสุดท้ายจากการลาออกจากงานมาอยากมาประกอบอาชีพปศุสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนะครับเกิดการสูญเสียก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับผมสู้ๆนำกันนะครับ การรักษาผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับหรือมี หมอมีอย่างที่เพิ่นเก่งๆเพิ่นเบิ่งเข้ามาก็ซอยกันตอบเด้อพี่น้อง นะครับหมอไก่บ้านตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดงานนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านทุกหม่องนะครับที่กำลังประสบปัญหานะครับหมอก็แทบบ่ได้รับได้นอนเดินสายฉีดยา ยาก็ราคาสูงพอสมควรนะครับช่วงนี้ก็ เบิ่งหาหม่องเอาราคาถูกเด้อพี่น้องนะครับคอกบ้านได้เป็นก็ป้องกันนะครับ ใส่ไส้ผาดใส่เฟือกาดหรือยังก็แล้วแต่ยี่ห้อที่ใส่นะครับสำหรับฉีดป้องกันกลางมุ้ง นะครับกลางมุ้งระวังนะครับตัวนี้มาน้ำเดือกได้ไล่นะครับแมงดูดเลือดแมงวันหัวดูดเลือดนะครับ สำหรับนี่ก็เป็นกำลังใจพี่น้องพามาเบิ้งมาครับสำหรับผู้ยังบ่เคยเห็นว่ามันเป็นจังใดนะครับ อาการนะครับสังเกตจังใดนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับช่วงนี้ก็งดเคลื่อนย้ายเด้อพี่น้องเคลื่อนย้ายงัวควายงดการซื้อขายนะครับป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อนะครับซอยกัน 2-3 เดือนไปนี่คันเฮาได้วัคซีนก็สิดีขึ้นนะครับแล้วก็รักษาให้หายควบคุมให้มันอยู่ เอาเป็นกำลังใจทุกท่านจากลาไปซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ขาวแต่คนไทย ตาขาว